Yo ฮะ GMD เสียงจวดแก้วมันดังปาดปานี่วังเล่า ไฟกองบ้านนอกลุกฮือ นี่แหละสไตล์ผู้ชายบ้านเฮา ไมค์อยู่มือแต่กลิ่นคือเหล้าขาวเต็มบก If you listen กะฮู้เลยนี่แหละแรปเปอร์เหล้าขาว กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah กูโตมากับคันนะบ่ได้โตในเมือง แต่เสียงแรปกูกระหึ่มและกระทอมเป็นบุ้ม เพื่อนแรปเปอร์เหล้าขาวนั่งวงจุดแก้วกันยามแลง กูเขียน rhyme let the smoke go the store รองเท้ากูเป็นดินแต่ flow มากกว่าแก้วที่ยก แรปเปอร์เหล้าขาวบ้านทงแรปจากใจบ่ได้เล่น ทุก beat ทุกคำกู pour out my feel แรปเปอร์เหล้าขาวบ้านเฮาสไตล์มันมังฮูแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah เปิด beat จากโทรศัพท์เก่าแบตเตอรี่ low แต่ flow แรปเปอร์เหล้าขาว on กับไฟที่กองฮอต อย่าเหล้าขาวลงดินติ้ง hi-hat กูตีจังหวะบ้านปูนให้มันกลายเป็น trap ผมอยู่ขี่มอไซค์เก่าไปตลาด แต่จับไมค์กูแดกกูเลิกว่าเหล้าขาวต้องไม่สะสาดไว้กูบอกเคยมนแฟนกูฮอนคือเหล้าขาวแรปเปอร์เหล้าขาวจากทุ่งสู่เวที Let it go กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah กูไม่ใช่แรปเปอร์โตจากข้าง กูคือแรปเปอร์โตจากข้าวในกระด้งกับเสียงกบข้างอ่างแรปเปอร์เหล้าขาวบ่กลัวเสียงตี เพราะ roots กูคือดินเหล้าขาวและดนตรี ไมค์มือซ้ายแก้วขาวมือขวา เขียนใต้ดาวยุงมากัดก็ไม่หวั่น แต่ยังแรปต่อ Fire in my heart ฟังแค่ท่อนเดียวฮู้ และนี่แหละแรปเปอร์เหล้าขาวตัวจริง กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah กูเป็นแรปเปอร์เหล้าขาว Flow บ้านนา listen every bar ไมค์อยู่มือขาวอยู่ข้างดาว ทุกคนฟังกูนี่แหละวิสกี้แรปเปอร์ของจริง Yeah.
Yeah, MD yo. Let's go.